ไปจังแล้วใด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะนะคะอ่าหลังจากที่เอ่อเฮ็ดของเตรียมส่งลูกค้าเรียบร้อยเนาะค่ะบ่ได้มาแจ้ง บ่ได้มาลงในทาง YouTube ไปเบิ่งเลยนะคะสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็อยู่ในช่องทางของอ่า อยู่ในช่องทางของเอียงเกาะของเอ่อ TikTok นะคะพี่น้องค่ะณตอนนี้ยายวิทำของเคลียร์ความแซ่บส่งลูกค้านะคะเพราะว่าจะเป็น อ่าแหนมหมูแหนมเนื้อส้มตอนหมูแดดเดียวน้ำพริกกากหมูข่าปลาร้านะคะแล้วก็จะเป็น น้ำปลาแดกนะคะ ส้มหมูตอนนะคะบักพริกป่น ใส่กรอกอีสานกับพี่น้องขอใหญ่ๆกับพี่น้องค่ะบ่แม่นขอน้อยๆนะคะขอใหญ่แท้แน่นอนน้ำปลาแดกค่ะเห็นบ่ค่ะ อันนี้กำลังแพ็คของส่งลูกค้านะคะพี่น้องค่ะณตอนนี้ก็เลยยายวิก็เลยอ่ะขอเฮ็ดคลิปลงใน TikTok แล้วก็อยู่ในอัน YouTube ก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวยายวิจะเอาลงให้เบิ่งแล้วค่ะว่ามีอย่างแน่นะคะบ่ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็น น้ำพริกกากหมูนะคะกับสิมีสิไล่ไปเรื่อยๆน้ำพริกกากหมูส้มหมูตอนข้าปลาล่า เอ่อหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวปลาแดกตรงปลาแดกตอนนู่นนี่นั่นน้ำปลาแดกมีหมดทุกอย่างกับพี่น้องค่ะที่ทานลงมานี่นะคะนี่นะคะสินค้าที่เราสิลองส่งให้ลูกค้าแล้วค่ะเนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะ มีสินค้าที่ออเดอร์มาออเดอร์มาจากอเมริกาด้วยขอบพระคุณหลายๆนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวยิบกะ สั่งออเดอร์เข้ามาเลยนะคะเป็นปลาร้าตอนเอาเป็นน้ำพริกเน้นๆเผ็ดๆเลยนะคะพี่น้องคะใครผู้ใดได้กินน้ำพริกยายวิแล้วเสียหูบานยายวิเป็นคนที่บ่ห่วงเครื่อง มันจะต้องเผ็ดน้ำแทนแน่นอนครับพี่น้องคะปลาร้าตอนข้าปลาร้า น้ำพริกกากหมู แล้วก็จะเป็นเอ่ออหย่างเกาะข้าปลาแห้งค่ะพี่น้องคะ เขาจะต้องเฮ็ดทรงไปที่อเมริกานะคะย่างละสิบห้ากิโลค่ะพี่น้องคะอ่ะตามนี้แล้วค่ะจบในการเบาแล้ว ดูตามรูปภาพไปเลยนะคะว่าเยวีมีอย่างแน่สนใจทักแชท inbox มากันแล้วกันค่ะไปแล้วค่ะสาวน้อยหนามนคนหนาใสอำเภอแว้งใหญ่บัดใหม่นะเพียงไม่มีซันเดย์ขอตกไปก่อนนะจ๊ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บายค่ะ สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะอันนี้เห็นบอกค่ะนี่แหละสินค้าที่เฮ็ดส่งลูกค้านะคะเนื้อแดงๆเนื้อสดๆนะคะพี่น้องค่ะเลือกเนื้อดีๆมาเฮ็ดแหนมหมูแหนมเนื้อค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดแบบรสชาติแบบบ้านๆเฮาเลยนะคะอันนี้เป็นส้มหมูตอนส้มเนื้อตอนกับพี่น้องค่ะเบิ่งเนื้อลูกค้านี่วางอยู่เขียงเลยค่ะเฮ็ดดีๆเลยค่ะพี่น้องค่ะนะคะส้มหมูส้มเนื้อนะคะเฮาบ่ได้ใส่เครื่องปั่นบ่ได้ใส่เครื่องบดนะคะพี่น้องค่ะใส่มีดอิโต้สับเอาค่ะอันนี้หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะคะทอดชิมก่อนที่เราจะส่งให้ลูกค้านะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่ารสชาติมันเป็นแบบใดเด้อค่ะอันนี้เป็นน้ำพริกกากหมูนะคะน้ำพริกกากหมูเขาใส่หมูอยู่สามอย่างหมูเบคอนนะคะหมูมันแข็งแล้วก็จะเป็นหมูสามชั้นเด้อค่ะ อันนี้เป็นปลาแดกบองค่ะพี่น้องค่ะข้าปลาร้าปลาแม่น้ำซีค่ะพี่น้องค่ะอันนี้น้ำปลาร้าแซ่บนัวๆค่ะพี่น้องค่ะตำจะได้กับแซ่บค่ะพี่น้องอันนี้บักพริกป่นพริกพริกป่นบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะเตรียมของเพื่อจะส่งลูกค้านะคะเห็นบ่ อันนี้คือหมูสามชั้นเอามาทำน้ำพริกกากหมูแพงปลาแดกเห็ดด้วยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้หมูหรือเนื้อนะคะเราจะมาทำหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวค่ะพี่น้องค่ะเลือกงามๆเห็ดสันสวยๆค่ะพี่น้องค่ะหมักแซ่บๆแบบอีสานบ้านเฮาเลยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้แหนมหมูค่ะห่อใบตองนะคะคั่นแบบบ้านเฮาแซ่บๆนะคะอันนี้เตรียมของที่จะส่งให้ลูกค้าแล้วค่ะ ลูกค้าก็ออเดอร์มาหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยนะคะต่างประเทศนะคะก็มีด้วยค่ะพี่น้องคะเรามีออเดอร์ส่งไปอเมริกาด้วยนะคะ อย่างละสิบห้ากิโลด้วยค่ะพี่น้องคะเตรียมของแพ็คราคาแบบจังซี่แหละค่ะพี่น้องโลโก้โลโก้บ่ท่านมีดอกค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดแบบอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้หมองตากหมูตากเนื้อค่ะสมหมูตอนเนื้อตอนค่ะพี่น้องค่ะรับรองบ่มีแมลงบอกแมลงวันแท้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่อันนี้ก็ซื้อลูกค้าเตรียมพร้อมที่ส่งค่ะมีรถมารับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เฮาก็อยู่นี่เด้อพี่น้อง เตรียมของเพื่อจะส่งลูกค้าค่ะ ฝากไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดสนใจนะคะน้ำพริกแซ่บๆของแซ่บๆอีสานบ้านเฮานะคะทักแชท inbox มานะคะ ไปแล้วค่ะสาวน้อยน้ำมนต์คนหน้าใสอำเภอแวงใหญ่บ้านใหม่นาเพียงไม่มีซันเดย์ขอตกไปก่อนเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ ใส่กอคอใหญ่ๆนะคะ ไปแล้วค่ะหนึ่งแสนสิบสองขอร้อยยี่สิบบาทนะคะ ไปแล้วค่ะ